สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับในช่องของ Atcha .P นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึง topic ในเรื่องของการที่เรามาเที่ยวจะนำผลิตภัณฑ์หรือว่าสกินแคร์อะไรมาบ้างนะครับผมโอเค เราจะไปเริ่มดูกันเลยนะครับผม step แรกเลยนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่การล้างหน้าเลยนะครับผมว่าเราล้างหน้าด้วยอะไรหรือว่าเอาอะไรมาล้างหน้านะครับผมอันแรกเลยนะครับที่จะเอามาแนะนำวันนี้นะครับผมก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้ La Roche Posay Effaclar Purifying Foaming Foaming Gel นะครับผมก็เป็นเจลล้างหน้าของ Effaclar สูตรผิวมันระคายเอ่อแล้วก็ผิวระคายเคืองง่ายนะครับผมสูตรนี้ก็จะเป็นสูตร Soap Free นะครับ พี เอช ห้าจุดห้า นะครับผมหลายคนก็จะถามว่าเอามาเที่ยวต่างจังหวัดทำไมพกขวดใหญ่มานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นขวดที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะครับผมก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับผมก็เป็นขวดหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวแล้วก็ผิวมัน ก็อยากให้ลองเปิดใจลองใช้ดูนะครับอันนี้ช่วยได้จริงๆช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับผม อ่ะพอเราล้างหน้าเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการบำรุงผิวนะครับผมอันผลิตภัณฑ์บำรุงเนี่ยเราก็ไม่ได้เอามาเยอะนะครับผมอันแรกที่เอามาเลยก็จะเป็นอันนี้เลย Hada Labo อันนี้นะครับ Hydrating Lotion นะครับผมอันนี้ก็ใช้มาอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมก็เอาเป็นอันใหญ่มา อันนี้ นะครับผมก็เป็นในเครือของ La Roche-Posay เหมือนกันนะครับเป็น Duo Plus นะครับผมเป็น Sonic Correct ก็ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ เห็นไหมเอ่ย เป็นอันนี้นะครับผม SOS นะครับเป็น Hyaluron Concentrate Serum คูณสามนะครับอันนี้ก็ดีมากๆใช้แล้วก็จะทำให้รู้สึกว่าผิวอะลื่นๆนะครับแล้วก็แต่งหน้าหรือว่าทาครีมต่อไปเนี่ยติดแต่งหน้าติดนั่นเองนะครับผม โอเคต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของครีมกันแดดนะครับครีมกันแดดเนี่ยจะใช้ของอะไรครีมกันแดดนะครับที่พีทเอามาในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นตัวนี้นะครับผมเป็น Biore นะครับเป็น Biore ยู วี Water Essence นะครับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะครับผมอันนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการที่มีความแพ้เอ่อ แอลกอฮอล์นะครับอาจจะใช้ไม่ได้นะครับผมแต่อันนี้ก็แนะนำนะครับกันแดดได้ดีแล้วก็คุมมันกันน้ำนะครับผมดีมากๆเลยต่อไปก็จะไปเข้าในสู่ในหมวดของเมคอัพนะครับผมส่วนมากก็จะไม่ได้แต่งหน้าอะไรมากเวลามาเที่ยวนะครับก็จะแต่งเออนิดๆหน่อยๆพอถ่ายรูปหรือว่าพอแบบไม่โทรมนะครับอันแรกเลยที่ใช้นะครับก็จะเป็นรองพื้นที่อยากแนะนำเลยนะครับผมก็จะเป็นอันนี้เลยครับ Juvena Cosmetics นะครับผมตัวนี้สีที่ใช้นะครับเป็นสีเบอร์ศูนย์สองนะครับเราใช้เนี่ยจะเป็นรุ่น Airy Foundation for All Skin Type นะครับผมรุ่นนี้ ก็รุ่นใหม่นะครับของพี่แก้มกี้หรือว่าแก้มกี้ชาแนลนั่นเองนะครับผมใช้เป็นเบอร์ศูนย์สอง ดูไกลๆแต่ว่าเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องเนี่ยแบบผลิตภัณฑ์มันไม่ค่อยเข้ากันนะครับอันนี้ก็ไม่ได้หมายเพราะว่าเราก็มาผสม ต่อหลังมืออยู่แล้วนะครับต่อไปก็จะเป็น เอ่อคอนซีลเลอร์ครับคอนซีลเลอร์นะครับที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นของ Clear Nose นะครับตัวนี้ปกปิดดีมากๆเลยนะครับปกปิดรอยสิวหรือว่าปกปิดใต้ตาสีที่ใช้เนี่ยไม่แน่ใจอาจจะเป็นเบอร์สี่เบอร์ศูนย์สองนะครับผมอันนี้ ต่อไปจะเป็นลิปมันลิปมันที่ใช้เนี่ยลิปมันเอามาหลายตัวนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ ติดมาด้วยก็คือเป็น ลิปของ Mentholatum หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะเป็น รุ่น Maxi Lip นะครับซองสีม่วงๆอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม โอเคต่อไปก็จะเป็นแป้งนะครับแป้งที่จะเอามาใช้ด้วยเนี่ยก็จะเป็นแป้ง Translucent นะครับผมตัวนี้ ของ Laura นั่นเองนะครับทุกคนอาจจะเคยลองกันไปแล้วนะครับผมก็ดีมากๆเลยนะครับผมส่วนลิปสติกหรือว่าลิปสี lip color ก็มีติดมาหลายอันนะครับผมแต่ว่าอันที่ชอบใช้หรือว่าใช้ตลอดเลยทุกครั้งเลยก็จะเป็นอันนี้นะครับผม ของ Bobbi Brown นะครับผมเป็น Crush Lip Color นะครับสี bare นะครับผมนี่อันนี้สีก็จะเป็นประมาณ สีประมาณนี้ ก็ทาได้นะไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบ แดงเกินไปก็จะใช้สีที่แบบมีติดโทนส้มเพราะมันจะได้ correct กับสีปากของเราที่มันค่อนข้างคล้ำและอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมที่ขาดไม่ได้ในการดำรงชีวิตประจำวันหรือการไปเที่ยวหรือการไปไหนเลยนะครับผมก็คือตัวนี้เลยนะครับผม น้ำตาเทียมนั่นเองนะครับเพราะว่าพีทเองพีทเองเนี่ยก็มีคนเป็นคนคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่อง เอ่อ ตาแห้งนะครับผมก็ต้องจะต้องใช้ตลอดเวลานะครับผมหรืออาจจะมีการใส่แว่นช่วยเป็นลดการระเหยของเอ่อน้ำภายในลูกตานะครับผม ประมาณนี้นะครับครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับสกินแคร์หรือว่า ผลิตภัณฑ์ที่นำมาด้วยเวลาที่เราไปต่างจังหวัดหรือว่าไปเที่ยวนะครับผมก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะเดินทางว่าจะเอาอะไรไปใช้หรือว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่แบบอยากรู้ว่าเราใช้อะไรทำไมเราถึงมีแบบผิวหน้าที่แบบไม่ค่อยเป็นสิว ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับผมในสุดท้ายแล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ให้กำลังใจคอมเมนต์กันได้นะครับผมหรือมีมีอะไรอยากทราบก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้นะครับผมแล้วเจอกันครับ